สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
ยากิยูกิ channel
Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่จะมาทำยากิโซบะขี้เมาทะเลกันนะคะ แล้วก็ของน้องยูกิก็จะเป็นยากิยากิโซบะ เป็นแบบกุ้งนะคะ ปูอัดแบบไม่เผ็ดนะคะ
ไปเลย
ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาตัดปลายหัวกุ้งออกก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาปอกเปลือกกุ้งออกนะคะ โดยเว้นเปลือกที่หัวกับที่หางไว้นะคะ ผ่าหลังกุ้ง จากนั้นนำเส้นดำจากหลังกุ้งออกมาแล้วล้างกุ้งให้สะอาดนะคะ มาถึงขั้นตอนการผัดกันเลยนะคะ ก่อนแรกก็จะใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกลงไป ตามด้วยกระชาย เม็ดพริกไทยอ่อน กะหล่ำปีนะคะ แครอทแล้วก็เห็ดหูหนูดำนะคะ ที่บ้านเราชอบกินผักนิ่มเราเลยใส่ผักก่อนนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ มาต่อกันที่เนื้อสัตว์เลยค่ะ วันนี้เราผัดขี้เมาทะเลนะคะ เราก็เลยจะมีเนื้อสัตว์เป็นปลาหมึกนะคะ กุ้ง แล้วก็ปูอัดนะคะ เราก็จะใส่ปลาหมึกลงไปก่อนนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยกุ้งเลยค่ะ ปูอัดจะใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เพราะว่าปูอัดถ้าใส่ก่อนจะเละ พอเนื้อสัตว์เริ่มจะสุกนะคะ เราก็จะใส่ปูอัดลงไป เส้นยากิโซบะที่ต้มแล้วนะคะ ตามด้วยซอสทงคัตสึ ซอสเทอริยากิ ซอสหอย ตามด้วยโชยุเลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีโชยุก็ใช้แม็กกี้แทนก็ได้ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ แต่ใส่แค่นิดหน่อยพอนะคะ เพราะว่าในซอสเทริยากิกับซอสทงคัตสึจะมีความหวานอยู่แล้ว แล้วก็ผงอร่อยชัวร์ค่ะ หรือรสดีก็ได้นะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันผัดเลยค่ะ พอผัดจนเริ่มแห้งนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดค่ะ พริกชี้ฟ้าแดง ใบโหระพานะคะ เพิ่มความหอม เท่านี้เราก็จัดเสิร์ฟได้แล้วค่ะ
Yay! ไม่
อะไรนะลูก
คือไม่คือรอแม่
อืมค่ะลูก วันนี้มันมีออเดอร์มาตลอดเลย อืม กินเลยค่ะ ไม่ไปเอาน้ำให้ ขอบคุณค่ะชิมดิแม่ทำอร่อยไหมคะยูกิเยี่ยมเลยนะ ขอกันนะยูกิก็เยี่ยม อืมอร่อยไหมคะ อืมค่ะ
ใช้มือได้ไหม
ได้ค่ะลูก เอามือลูกไปล้าง จิ้มทำไม ปลาหมึกด้วยไหม เอาตอนมา
มันกินไม่ได้
ทำไมอะลูก
อือ
หนวดอ๋อหนูก็ไม่ต้องกินน้ำนี่ลูก ปึ๊บเอาอะไรไหมลูกกุ้งไหม มาแม่เออเอาตัวหัวมาให้แม่มา แม่ชอบ
มันไร้มันนะแม่
ฮะ
ไร้มัน
คืออะไรอะไรมัน
ไม่มีมันไง
อ๋อไปเลยลูกไปเลย กินได้ บ๊ายบายนะคะจบคลิปเท่านี้นะคะให้น้องๆไปกินยากิโซบะกันก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะช่วยพวกเรากดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย